วัสดีครับทุกคน <laughs> คลิป vlog เป็นคลิปที่2เอ้ยคลิปที่3นะ คือ อยู่ที่กรุงเทพแต่คลิปคนอื่นนี่อยู่กระบี่หมดเลย นี่
อ้าวห้ามกลับรถไม่ใช่เหรอ โอ้
คลิป vlog นะ คราวนี้เป็นมอไซค์บ้าง
ทำไมอ่ะ ตกลงห้ามกลับตรงไหน
ไปจอดตรงนี้ จอดไฟแดง
ไม่เข้าทางนี้
โอเค
ดูรถ
<laughs>
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ให้ดูรถ รถก็ไม่เอาแล้ว
ทุกคนรถจอดเต็มเลย
ก็ทิ้งอ่ะ
มาดู
โอ้ก็จะกลับแล้ว
เวลาครับทุกคน โอเค
เดินเต้นไม่เอาแล้วแต่รองเท้าสองสี
โอ้กล้องมัน จอดไฟแดงนานนิดนึงทุกคน โอ้ my god
โอ้ my god ร้อนจัง
ใช่ทุกคนยังร้อนเลย เดี๋ยว คลิปหน้า ไม่รู้จะมาสอนสร้างหรือจะเป็น mini world อะไรเนี่ย
ไปได้ไหมเนี่ย
โอ้ เพิ่งไปซื้ออาหารเสร็จนะทุกคน นี่ ภาพไม่ชัดเลยอ่ะ
ร้าน
จะรันแล้วครับทุกคน ภาพก็ไม่ชัดเลยไม่รู้มันเป็นอะไรนะทุกคน ภาพกล้อง มันไม่ดี เอ๊ะชัดแล้ว
ก็อยู่
พอดีจะไปบ้านยายกัน
ร้านสี่
จรัญ44ครับ เมื่อกี้นี้จรัญ51 53
มาจากสี่แยกพาป้าเนี่ยกำลังหาที่กลับ
มาจากแบบสี่แยกพาป้านะ โอ้โห
หาที่กลับรถ
กำลังหาที่กลับรถอยู่
ตกลงได้ไม่ได้เนี่ยเราให้กลับ
จอดไฟแดงอีกแล้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไฟแดง
นะ อะไรอ่ะ แล้วคันนี้มัน ไปไหน
คลิป vlog มอไซค์โอ้โห
นะ เรากลับก่อนดีกว่า เขาทางไหนนี่ได้ไหม ว่า แต่ว่าเลี้ยวได้รีบเลี้ยวเลย <laughs> ไปทางโน้นแล้ว
โอเค ถ้าไม่ได้ยินก็เพราะว่าเสียงรถมันดังนะทุกคน
แย่ไม่
ใช่ รถเยอะมาก เข้าซอยครับ
ไม่เคยเข้า
ไม่เคยเข้าซอย
140กำลัง40
ทุกคนคือ รู้ไหมว่าไอตอนแรกที่อยู่กระบี่อะแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากกระบี่มากรุงเทพเลยนะ ที่ถ่ายไม่ได้ก็เพราะว่า โทรศัพท์มันอยู่ในกระเป๋า
โอ้ย
เมื่อยตูดมากเลยทุกคน ตอนนั้นอะ
แล้วมอเตอร์ไซค์125 ซีซี สกูตเตอร์
ใช่ครับ แกนฟิลาโน่ มัน125 ซีซีเอง
ถือว่าเป็นรถเล็ก สำหรับการวิ่งทางไกล มันย่อมไปได้
<laughs>
ความเร็ว
อยู่ที่30
ไม่ที่เราวิ่งทางกระบี่
20 ประมาณตรง60ถึง80 90เท่านี้นะคน
เขาบอกว่าความเร็วที่เราวิ่งที่กระบี่ มาประเทศ เราใช้ความเร็วอยู่ที่
60ถึง90กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วมาก โดยเฉพาะตอนแซงรถ แล้วรถบรรทุกเยอะมากเลยนะทุกคนตอนนั้นอะ แล้วก็เป็นแบบวิ่งเกือบ100เลยอะ
บอกว่า เด็กเด็กเด็ก
ใช่
เพราะว่า บิ๊กไบค์เขาวิ่งกัน100
บิ๊ก ใช่ครับทุกคนเร็วมาก เมื่อกี้นี่กล้องก็ไม่ชัดเพราะอะไรเนี่ย คลิป vlog กับรีวิวมันจะไม่ค่อยมีนะแต่ในนี้ vlog แบบคลิปที่3นะ
ไหน
เลี้ยวแล้ว
ไหน อ๋อโอเคโอเค
นู้นครับดูตรง บางยี่ขัน
วัดบางสถาน ข้างหน้าเป็น
สะพานพระราม 8
สะพานพระราม 8นี่ ก่อนเล่นบอร์ด โรลเลอร์เบลดสเก็ตบอร์ดจักรยานปั่น
ใช่
แต่ว่า ตอนนี้
โอ้
รถเต็มเลยแล้ว
แท็กซี่เต็มไปหมดเลยทุกคน
นี่อันนี้ป่ะ ลุมพินีอ่ะ แม่
ตรงนู้นทุกคนสะพานพระราม8ยอดจะตรง
แม่ลืมซอยบ้านตัวเองแล้ว
ภาพไม่ชัดอีกแล้วเหรอ โอ้ยตรงนี้ระวัง ระวังโทรศัพท์ตก
<laughs>
กระเด้งกระดอนโอ้โห
เนี่ยต้นนอน บิดเวิร์ม
ไม่ใช่บิดเวิร์มทุกคน <laughs> บิดเวิร์มสุสานบิดเวิร์มเหรอ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่บิดเวิร์มอันนี้ขวางทาง
บิดเวิร์มมัน ตัวใหญ่มากนะ
นอนเกะกะอยู่เนี่ย
เฮีย ไม่ใช่บิดเวิร์มมั้งอันนี้มันน่าจะเป็น อะไรนะ
Slither.io
ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ดิลืมชื่อมันแล้วไอตัวหนอนสีดำๆอ่ะทุก คน
Turn left. Turn left. 100 meter turn right. Turn right in 100 meter. Slow down for the picture.
กัน <laughs> บิดเวิร์ม
And right. And then left.
ทุกคนคือ ไอ
And then left again.
หนอนสีดำๆอ่ะมันชื่อว่า dark worm หรือเปล่านะ
But color body.
โอ้วัดคือหาบดีอ๋อจำได้แล้วทุกคนมันคือ highway worm <laughs> highway worm highway worm หนอนทางด่วนนั่นแหละทุกคน
However
มันจะตัวสีดำๆอ่ะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
highway worm เต็มไปหมด
อันนี้นี่ซอยเวิร์มแล้ว อยู่ในซอยในตรอก
ดูแมว
ไม่ใช่ไฮเวย์ไฮเวย์เป็นถนนใหญ่ที่รถวิ่ง
มันชื่อว่า highway worm โอเค
ที่เราวิ่ง
โอ้คลิปจะยาวสัก10 นาทีก็พอ ซอยนี้จะเป็น ซอยที่แคบมากเลย
<laughs>
ใช่ ซอยแคบ
มันก็เท่าเดิม <laughs> เราไม่ได้มา
ดูความแคบของซอยทุกคน ประมาณ
บ้านตำรวจ
2 เมตร
บ้านยายทวด
หรือเปล่า นี่ครับโอ้โหอย่างแคบเลยครับ รถยนต์ยังเข้าไม่ได้
รถยนต์เข้าไม่ได้แน่นอนเข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์
นี่ซอยบ้านยายนะครับ
จักรยาน
โอเคทุกคน
เดินอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้ถึงสองหน้าบ้านตัวเองไหม
นี่ครับถึงแล้ว โอเคทุกคนขอปิดคลิปแค่นี้นะ
ขอจบ คลิป
กด
วีล็อกแค่นี้
บ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบาย